ใช้หมูเนี่ยครับไส้หมูเรา ใช้มือและปาดไปเลยนะครับ ไข่ ทาลงไปนะครับบางๆก็ประมาณนี้ แล้วก็ชุบงาของเรา ลงไปเลย เท่านี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดกัน ลงขนมปังหน้าหมูเลยนะครับเป็นการใช้ด้านงาลงก่อนนะครับ เราจะไล่ให้หมูสุกก่อนนิดนึงแล้วค่อยมาไล่เอาสีที่หลังนะครับ แล้วก็ช้อนเอางาที่หลุดออกมานะครับออกด้วยนะครับช้อนออกเรื่อยๆถ้างาไหม้นะครับน้ำมันเราจะดำเร็ว ได้ก็กลับมาอีกด้านเลยนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เร่งไฟเลยนะฮะ อย่าให้งานี่สีจัดจนเกินไปนะครับ เอาให้พอสีเหลืองทองนะครับ เร่งไฟแรงไปเลยนะครับก็ตอนที่จะให้สีงาขึ้น ได้เลยนะครับให้สีประมาณนี้นะครับอย่าให้สีเข้มจนเกินไปนะครับเดี๋ยวจะมาจัดลงจานให้ชมนิดนึง ลงจานมาเลยครับ หน้าตาชัดนะครับ นี่นะครับ